สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้น้องมิลินมาเข้าฉากนำ <laughs> น้องมิลินมาเข้าฉากด้วยกับลุง
เดี๋ยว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 
มื้อนี้มาเข้าฉากกับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว มาหวัดไอ้กันสิเป็นนั่งครับ พี่ออดเลย
มิลิน
ต้องโจมาดิหาไปหาถือปืนแบบต้องตั้งตลอด
มัน มิลิน
พี่ตัว
เดี๋ยวใครลงพยา
มาเล่นกับลุงค่ะมื้อนี้มื้อนี้ลุงมาซ้อมน้องก็เลยมาเล่นนำ เขามาเล่น กับเพื่อนเพื่อน
รับรองว่าเขาเล่นดีกว่าไปแล้ว
จะมาต่อว่าเราแบบนี้นะ
คุณยาย เจ้าจะมาต่อมาเราแบบนี้ก็ได้ เจ้าคือมาสหายของข้า คุณยาย
บุญยฤทธิ์เจ้าสิมาต่อว่าเราแบบ
ความน่ารักลุงหลานค่ะลุงหลานมื้อนี้มาเล่นกับลุงลุงซ้อม ลุงซ้อมลำ
ก็ว่าดีแต่
ก็ได้มาเล่นกับลุง
อันนี้ของจริง
พี่ชายของเราก็ได้ ป้า
ไม่ได้เสือเนาะ หมอเสริม
ค่อยมาตามก็ได้แล้ว
เอาล่ะ
วันนี้ไม่ยอมห่างเลย ยังอยู่กับลุงกี่เลย ยังอยู่กับลุงกี่เลย
มันก็จะดีใจแห้งเนาะ แกจะได้ไปรับ
ยังอยู่กับลุงอยู่เลย
อย่าให้น้องอย่าให้น้องน้องน้องที่เขาขางเนี่ยน้องทั้งสองที่เขาขาง
ให้เขาไม่เซียนนะ
จะได้วิชา
เป็นยัง
เดี๋ยววิชายังไงก่อน
เรื่องเป็นมาบอก
ที่เรา
เขาเรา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 
ชุดมาสอบ ชุดมาสอบเขา อืม
ไม่รู้เลยค่ะ พูดที่ว่าการค่ะพูดจัดเอาเป็นคนจัดมันเป็นงานเดือนเดือนเดือน
ชุดมาสอบ ศิลปินดังเพิ่นสิใส่ชุดจังซี่ล่ะมาสอบ
ว่าไงครับ
เห็นไหม
เฮียเหมยครับ
ต้องต้องขออนุญาตไหมนี่ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ไหม
พอครับ
ฟ้องบ่นี่
ต้องขอครับ
ฟ้องบ่
ไม่งั้นเดี๋ยวช่องแดงนะครับ จะแจ้งไปเลย
แจ้งอะไร
แจ้งลิขสิทธิ์ครับ
คิดไปแล้วว่าหาสินะตัวประมาณช่องนะ
ซ้อมเหมือนเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้ไลฟ์ห้าสิบสองด้วยนะคะ พี่น้อง ชั่วฟ้าดินสลายลำเรื่องต่อกรนะคะ
ซื้อๆแต่ว่าแต่ไม่ใช่ พี่โบดูสิมันแต่งหน้าแต่ขอ smooth ไหม
เออ
ขีดตากับหางคิ้ว ตอนนี้เป็นตะมูคันคันคาถา
เออ
จมูกมุดชีม้าตัวนั้น
เจนมันกินไม่ไหวก็พอลูก มันกินไม่ไหวแล้วก็พอ
มีขนมอีก เขียนไหนทำผมเองทำผมไม่เองไม่
เพราะว่ามันเป็นทรงแบบยาก ก่อนที่มาคัดมันเปียจะได้
ใช่ส่วนมากแล้วหนูจะชอบ
ว่าสงสารกระดูกกูยังไง
นี่ดินไปแล้ว ลุงกีก็ซ้อมเหมือนเดิม
กูเมากาแฟ
ส่วนน้องยู เหนื่อยมากก็เลยสลบค่ะ